ครับผมก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับในช่วงตอนเช้านะครับของวันที่ ยี่สิบสาม นะครับเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจสถิตินะครับก่อนที่เราเข้าเล่นนะครับเหมือนทุกเหมือนทุกๆครั้งนะครับเวลาที่ผมเล่นหรือว่าผมทำความเข้าใจสถิติครับผมจะดูพฤติกรรมของมันก่อนว่า วันนี้ถ้าเราสมมติว่าอ่าเราเข้ามานะครับอย่างโต๊ะแรกเลยนะอย่างโต๊ะแรกถ้าผมจะเข้ามาเล่นนะผมดูก่อนว่ามันเดินยังไงนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดในการเล่นผมก็คือผมจะเล่นไม่สวนนะครับต่อให้ไพ่มันมายังไงก็แล้วแต่ครับเราดูเห็นพฤติกรรมของมันแล้วครับเราจะไม่สวนมันลักษณะนี้ครับแต่ถ้าถ้ามาเจอลักษณะแบบนี้ครับแล้วมันมีนะครับสิบสามแต้มด้วยเห็นไหมครับก็จะเห็นว่าอะไรครับมันเป็นแถวของมันเห็นไหมถ้ามันเรามองว่าเฮ้ยมันเดินเหมือนกันหรือเปล่ารอบนี้ครับผมลอง test ไปนะผมขอแทงไปที่แดงแล้วกันนะครับเห็นไหมครับผม test แดงไปที่ หนึ่งพัน บาทนะครับลองดูครับว่า จากการที่เราใช้การสังเกตสถิตินะแต่ว่าจริงๆก็คืออะไรครับพอเรามองย้อนกลับไปดูสถิติของมันเป็นไงครับน้ำเงินไม่เดินนะแต่ลักษณะนี้ไม่สมควรจะเล่นนะครับเรารอถ้าแดงน้ำเงินไม่เดินจริงเรารอเล่นแดงดีกว่าคือให้แดงโผล่มาก่อนเราค่อยเล่นแดง นะครับอ่าดูดูครับมาไหมครับอ่าเห็นไหมครับมันก็มาเพราะอะไรครับเพราะเราสังเกตพฤติกรรมของมันนะว่ามันเดินแบบไหนเห็นไหมครับมันเดินเหมือนกันเลยลักษณะเราถึงจะสามารถที่จะกล้าเล่นนะครับแล้วก็สามารถเลือกเล่นแทงได้อ่ะลองดูครับรอบนี้ครับผมตามไปที่แดงต่ออีกสักหนึ่งไม้นะเพราะอะไรครับเพราะสถิติมันเดินเหมือนกันแล้วก็แดงตามแดงอยู่ถูกต้องไหมครับอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะแต่ว่าอะไรครับให้เราทำความเข้าใจ ธรรมชาติของมันว่าไพ่ต่อให้มันเดินยังไงมาก็แล้วแต่ครับสุดท้ายแล้วมันก็ต้องตามกันอยู่แล้วนะครับลองดูครับว่ารอบนี้ครับมันจะมาให้ผมหรือเปล่าครับ ที่แดงลองดูนะครับว่าแดงจะมาไหมน้ำเงินมาเท่าไหร่ครับน้ำเงินมาเจ็ดแต้มนะครับแดงมาเท่าไหร่ครับแดงมาเจ็ดแต้มเอามาเสมอซะงั้นนะครับก็ไม่เป็นไรถูกต้องไหมครับถ้ามันมาเสมอนะครับก็อาจจะใช้หลักการแบบเดิมเหมือนที่ผมเคยเล่นนะผมก็จะบอกว่าอะไรครับก่อนเสมอมาอะไรครับหลังเสมอมีโอกาสไปเป็นตัวนั้นอ่ะลองดูครับนี่ลอง test ลองดูนะเพื่อเพื่อให้ทุกคนได้เห็นภาพนะจริงๆมันก็ใช้ไม่ได้ทุกรอบนะมันไม่ไม่ใช่ว่าเฮ้ยก่อนเสมอมาแดงแล้วหลังเสมอต้องไปแดงเสมอไปหรือว่าก่อนเสมอมาน้ำเงินแล้วหลังเสมอต้องไปน้ำเงินเสมอไปไม่ใช่นะลองดูครับว่ารอบนี้ครับผมแทงแดงไปมันจะมาให้ผมหรือเปล่าเพราะว่าเรามองดูจากสถิติแล้วเป็นไงครับก็จะเห็นว่าอะไรครับนะน้ำเงินมาตามด้วยน้ำเงินเห็นไหมครับลักษณะนี้ลองดูครับมาไหมครับเห็นไหมครับอ่ามันก็ไม่มานะครับเหมือนที่ผมบอกนะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดในการเล่นคืออะไรครับเราไม่สวนมันนะครับก็คือธรรมชาติของไพ่ลองดูครับถ้าผมไม่สวนมันรอบนี้ครับผมจัดไปที่น้ำเงินครับลองดูครับว่าน้ำเงินจะมาให้ผมหรือเปล่าแต่ถ้าเรามองดูจากสถิติจริงๆนะครับก็คือจะเห็นได้เลยว่าน้ำเงินมันไม่ตามกันนะครับแต่ว่ามันมาด้วยอะไรครับมันมาขั้นด้วยเสมอนะครับรอบนี้ผมก็เลยเลือกแทงน้ำเงินไปนะครับแต่ถ้าเรามองถ้าเราแบบใครที่ไม่เข้าใจนะครับก็คือไม่ต้องเล่นก็ได้น้ำเงินรอให้แดงโผล่มาก่อนแล้วแดงเดินตามกันแล้วค่อยเล่นก็ได้หรือว่าให้น้ำเงินเดินตามมันก่อนแล้วมันโผล่มาอีกครั้งหนึ่งเราค่อยเล่นก็ได้ลักษณะแบบนั้นลองดูครับรอบนี้มันจะมาให้ผมหรือเปล่าครับมาที่เท่าไหร่ครับมาที่เก้าแต้มเห็นไหมครับมันก็ไม่มานะนี่คือเหมือนที่ผมบอกไงคือเรายังไม่รู้เลยว่ามันจะเดินตามกันหรือเปล่าเราไม่รู้เลยว่ามันจะไปสลับไหมนะครับแต่ถ้าดูพฤติกรรมของมันก็มีโอกาสที่มันจะไปมีสลับไหมครับก็มีเหมือนกันเห็นไหมครับลักษณะนี้แต่ถ้าเราแบบรอไหวเราก็รอจังหวะอะไรครับ รอให้แดงโผล่มาก่อนเราค่อยเล่นแดงก็ได้นะครับรอให้น้ำเงินโผล่มาก่อนเราค่อยเล่นน้ำเงินก็ได้แต่ว่าเราต้องดูสถิติด้วยว่าให้มันเดินตามมันก่อน ถูกต้องไหมครับพอมันเดินตามกันปุ๊บเดี๋ยวเราค่อยเล่น โอเคไหมครับนี่คือวิธีการเล่นแบบง่ายๆอ่ะลองดูครับว่ารอบนี้นะครับลองดูครับพฤติกรรมของมันนะมันจะไม้เราหรือเปล่านะครับอ่ะลองดูครับว่ามันจะไปสลับไหมเห็นไหมครับน้ำเงินค่ะน้ำเงินเท่าไหร่ครับเห็นไหมฮะไปสลับนะพอไปสลับลักษณะนี้เราเล่นเล่นได้ไหมครับรอบนี้อ่ะเล่นได้นะครับลองดูครับแบบบางทีเราอาจจะมองหูแถวเนี้ยนอนมันเดินเดินน้ำเงินหมดเลยนะครับมีโอกาสเสี่ยงไหมเสี่ยงเหมือนกันแต่ว่าสถิติไพ่มันเดินมาลักษณะแบบนี้ถูกต้องไหมครับลองดูครับรอบนี้ครับผมขอจิ้มไปที่แดงแล้วกันนะครับนะครับผมต่อขอตามไปที่แดงแล้วกันนะครับลองดูครับว่าแดงจะมาให้ผมหรือเปล่า เห็นไหมครับนี่คือในเรื่องของการการทำความเข้าใจสถิติเราก็เล่นนะครับบางครั้งเราไม่มั่นใจเราก็หยุดรอมันก่อนนะครับหยุดรอมันก่อนให้มันโผล่มาก่อนแล้วเราค่อยแทงลองดูครับว่ารอบนี้ครับมันจะไปแดงให้ผมหรือเปล่านะไปสลับตามสถิติไหมหรือว่ามันจะโผล่มาน้ำเงินนะครับสองแต้มนะครับสองแต้มอ้าวเป็นไงครับเรียบร้อยเสมอเฉยเลยนะครับก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าอย่างน้อยมันก็ทำแบบจังหวะอะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะเหมือนที่ผมบอกมาแล้วครับธรรมชาติของมันครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะอย่างเงี้ยเห็นไหมครับอันนี้คือก่อนเสมอมาแดงหลังเสมอไปเป็นน้ำเงินอ่าแล้วก่อนเสมอมาน้ำเงินนี่มันมันจะไปอะไรอ่ะเห็นไหมครับลักษณะนี้บางทีแบบบางคนเราก็คือคิดเยอะนะครับแต่ถ้าเรายึดหลักของเรานะครับเราใช้หลักการของเราเล่นเหมือนเดิมก็คือใช้หลักอะไรครับ ก่อนเสมอมาอะไรแทงตัวนั้นครับถามว่ามันมีตายไหมอาจจะมาสักห้ารอบแต่คุณตายอะไรครับตายตายอะไรครับตายหนึ่งรอบถูกสี่รอบผมก็ถือว่าโอเคนะนะครับถ้ามันถ้ามันถ้ามันไปลักษณะแบบนั้นเอามาเสมอซ้ำอีกครับ เสมอซ้ำอีกเป็นรอบที่สอง เห็นไหมครับผมนึกบอกไงว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้หมดนี่คือเราจะได้ทำความเข้าใจสถิติและจะได้เห็นภาพมันด้วย ลองดูครับดูไปต่อครับว่ารอบนี้ครับมันจะไปน้ำเงินให้เราหรือเปล่านะครับลองดูครับว่าจะไปน้ำเงินไหมนะครับหรือว่ามันจะไปแดงถูกต้องไหมครับนะเพราะว่าน้ำเสมอมันมาสอง สองรอบติดเลยนะลองดูครับ เพราะว่าเพราะว่าจริงๆแล้วการทำความเข้าใจสถิติในจังหวะนี้คือแบบปกติแล้วผมจะไม่แนะนำว่าเฮ้ยต้องเล่นนะหลังเสมอต้องแทงไม่จำเป็นครับเราทอรอจังหวะที่มันเดินดีๆเดินสวยๆเราเข้าเล่นแบบนั้นง่ายง่ายกว่าถูกต้องไหมครับคือแบบนั้นมันได้เงินชัวร์กว่ามากกว่าที่คุณต้องมานั่งเฝ้ารอมันเฮ้ยหลังเสมอมาอะไรแล้วคุณต้องเล่นอะไรลักษณะแบบนั้นโอเคไหมครับคือแบบรอจังหวะที่ไพ่มันเดินดีๆเดินสวยๆอย่างเงี้ยแล้วเล่นแบบง่ายๆอย่างนั้นนะได้อ่ะโอเคครับรอบนี้ครับมาที่แดงละ อ่ะพอไพ่มาแดงเป็นไงครับเราเล่นได้ไหมครับเลือกเล่นได้ไหมก็แบบสถิติมันเป็นไงครับมันเหมือนกับว่าตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่ามันจะไปแดงไปน้ำเงินถูกต้องไหมครับเพราะว่าก่อนเสมอเสมอหลังตรงนู้นก็เดินสลับกันลักษณะนี้ครับถ้าเราไม่มั่นใจเราก็ไม่สมควรจะเล่นนะครับแต่ว่าถ้าผมเล่นเนี่ยปุ๊บผมก็จะอะไรครับผมก็จะไม่สวนมันผมก็จะเข้าไปอะไรครับผมก็จะเข้าไปเล่นแดงเลย นะครับเอาไม่ทันนะครับรอบนี้ครับเข้าไปจิ้มไม่ทันนะครับเห็นไหมครับไม่มานะครับไม่เป็นไรครับจิ้มไม่ทันนะครับกลับกลายเป็นอะไรครับมันมาเสมอนะครับก็เหมือนก็เอยมันมันมาสลับกันเห็นไหมครับแดงน้ำเงินนะมันจะเดินเหมือนกันหรือเปล่าเห็นไหมครับแบบนี้ คือแบบบางทีเราไม่รู้ไงแต่ถ้ามันหลายๆคนเข้ามาเจอโต๊ะเจอเหตุการณ์ลักษณะนี้ครับเหมือนที่บอกว่าก่อนหน้านี้โต๊ะสถิติโต๊ะก่อนหน้ามันคือมันเดินสวยแต่พอหลังจากนั้นเริ่มเสมอมาปุ๊บให้มันเริ่มเดินเปลี่ยนละถูกต้องไหมครับเริ่มเดินสลับไปสลับมาลักษณะนี้แล้วแบบเราไม่มั่นใจนะถ้าเราไม่มั่นใจเราก็ในเจอจังหวะแบบนี้เราก็ไม่สมควรจะเล่นต่อนะครับเราก็ไม่สมควรจะอยู่นะครับเราสามารถย้ายไปเล่นโต๊ะอื่นได้โต๊ะที่มันเดินสวยๆนะครับโต๊ะที่เรามองเข้าใจ ง่ายกว่า ถูกต้องไหมครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องเล่นต่อในตัวนี้ลักษณะนี้ แต่ถ้าเราแบบจังหวะไพ่มันเดินมาดีแล้ว เริ่มเดินตามมันมาแล้วลักษณะเราก็สามารถจะเลือกเล่นได้โอเคไหมครับ ถ้าถ้าเรามองดูปุ๊บไม่เข้าใจตัวนี้ครับ เราก็สามารถเลื่อนย้ายไปเล่นตัวอื่นได้อ่าลองดูครับ ดูตัวนี้อ่าโต๊ะสองครับสับไพ่อยู่ อ่ามาดูตัวที่สามครับ ตัวที่สามเป็นไงครับอ้าวนะครับ ก็ถือว่าเดินดีนะครับ เดินดีแต่ว่าอะไรครับ มันมาเสมอขั้น แล้วเราไม่รู้ว่าไพ่จะไปยังไงต่อ เห็นไหมครับ แต่เหมือนที่ผมบอกนั่นแหละครับ ถ้าบางบางโต๊ะมันก็อาจจะใช้ได้นะครับ ก่อนเสมอมาอะไรหลังเสมอมาตัวนั้นนะครับ แต่ถามว่ามันใช้ได้ทุกโต๊ะไหมมันก็ไม่ใช่เสมอไปนะเรามองย้อนกลับไปดูสถิติของมันเห็นไหมครับ มันก็ใช้ได้นะครับ เห็นไหมหนึ่งรอบสองรอบสามรอบสี่รอบนะสี่รอบผิดหนึ่งล้านหนึ่งครั้ง ก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่นี่เป็นรอบที่ห้าถูกต้องไหมครับ ลักษณะแบบนี้อ่าโอเคเนาะนะครับสำหรับตัวนี้ครับ ไปดูโต๊ะอื่นต่อนะครับ โต๊ะที่สี่บ้างนะโต๊ะที่สี่เป็นไงครับ จังหวะไพ่ครับมาน้ำเงินต่อเลยนะครับ น้ำเงินยาวสามครั้งถามว่าเราเล่นต่อไหมเล่นได้นะเหมือนที่ผมบอกถ้าคุณเข้ามาแล้วคุณไม่ได้คิดเยอะคุณเข้าใจสถิติครับคุณจิ้มไปเลยนะอย่างรอบนี้ครับผมเข้ามาเจอน้ำเงินปุ๊บผมจิ้มไปเลยครับน้ำเงิน หนึ่งพัน บาทครับลองดูครับว่าน้ำเงินจะมาให้ผมหรือเปล่านะเพราะว่าคือเราไม่คิดเยอะไงถ้าวันนี้คุณคิดเยอะเป็นไงครับเฮ้ยจะไปแดงไหมแนวนอนมันมาแดงจะไปแดงก็คือ ถ้าเราเล่นแล้วไปเล่นสวนทางมันอ่ะมันจะทำให้เราติดเป็นนิสัยนะพอจังหวะที่ไพ่ไพ่เดินดีๆเดินมาสวยๆเนี่ยเราก็จะคิดเยอะแล้วนะผมบอกว่าเล่นแบบง่ายๆดีกว่านะครับไพ่เล่นมันมีตายอยู่แล้วแหละแต่ว่าเรารู้ว่าเฮ้ยตายแล้วปุ๊บเราจะทำไง ง่ายกว่านะครับโดยที่เราแบบไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะเห็นไหมครับแปดแต้มชนะ หนึ่งแต้มเห็นไหมครับมันก็ยังมาน้ำเงินต่อถูกต้องไหมครับเพราะว่าทั้งๆที่แบบเราไม่รู้ไงว่ามันจะไหลยาวไหลสั้นแค่ไหน ถูกต้องไหมครับไปต่ออีกได้ไหมอ่ะไปต่ออีกสักหนึ่งไม้นะครับลองดูครับไปต่ออีกสักหนึ่งรอบครับไปที่น้ำเงินลองดูครับว่าดูซิว่ามันจะเดินยาวสักแค่ไหนถูกต้องไหมครับเพราะเราแบบ ก็ถือว่าเราเราได้เรามีกำไรเกิดขึ้นถูกต้องไหมครับแต่ผมจะบอกทุกคนเสมอว่าเวลาที่คุณเล่นได้แล้วคุณพยายามอะไรครับ ผมต้องใช้คำว่าคุณพยายามนะครับพยายาม ลดทุนลงครึ่งหนึ่งนะครับลดทุนครึ่งหนึ่งเพื่อเล่นในรอบถัดไปนะครับไม่ใช่ว่าแทงเท่าไหร่ก็เท่านั้นแทงเท่าไหร่ก็เท่านั้นอย่างนี้คือมันไม่ได้อะไรนะเพราะว่ามันมีโอกาสถูกมีโอกาสผิดเท่าๆกันนะครับลองดูครับรอบนี้มาไหมครับสิบเอ็ดแต้มชนะไหมครับสิบเอ็ดแต้มกับสิบเอ็ดแต้มมาเสมอซะงั้นครับก็ไม่เป็นไรนะครับโอเคไหมครับอ่าก็ไม่เป็นไรครับเราก็รอจังหวะของมันมาใหม่นะครับเหมือนอย่างเงี้ยนะครับอาจจะเห็นจังหวะของมันแล้วเอ้ยมันเดินเหมือนกันเลยเล่นได้ไหมอ่าเล่นได้แล้วก็ดูจากสถิติแล้วกันนะครับว่านะครับก่อนเสมอมาน้ำเงินหลังเสมอจะไปน้ำเงินจริงหรือเปล่านะอ่าลองดูครับอีกสักหนึ่งรอบนะครับผมขอจัดไปที่น้ำเงินอีกสักหนึ่งไม้นะครับ ลองดูครับผมขอจัดไปอีกน้ำเงินอีกสักหนึ่งไม้นะครับก่อนที่เราจะไปดูโต๊ะอื่นครับลองดูครับว่าพฤติกรรมลักษณะที่ผมเล่นลักษณะแบบนี้ครับมันสามารถใช้ได้ไหมครับมันสามารถใช้ได้ทุกโต๊ะนั่นแหละแต่ว่าอะไรครับมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะถูกทุกรอบนะแต่ไม่จำเป็นจริงๆผมก็จะแบบไม่เล่นดีกว่านะรอจังหวะไพ่มันเดินตามกันสวยๆนะครับเราเล่นแบบง่ายๆอย่างนั้นคือง่ายกว่าถูกต้องไหมครับอ้าวมานะครับสี่แต้มชนะสามแต้มเห็นไหมครับก็คือสามารถที่จะใช้ได้ถามว่าเราเล่นต่อได้ไหมก็ก็แทงต่อได้ในเมื่อแบบน้ำเงินมันโผล่มาลักษณะนี้ใช่ไหมครับเราก็อาจจะจิ้มดูอีกสักหนึ่งไม้ลองดูเห็นไหมครับอ่าลองดูครับผมจิ้มไปอีกสักหนึ่งไม้ลองดูนะครับจิ้มไปที่ หนึ่งพัน บาทนะครับลองดูครับว่า น้ำเงินจะไปต่อให้ผมยาวสักแค่ไหนนะครับเห็นไหมครับนี่คือในการทำความเข้าใจสถิตินะครับในทุกโต๊ะบางทีเราอาจจะเข้ามาดูมันก่อนบางทีเราบางคนไม่ได้เล่นหรอกนะครับแต่ว่าเข้ามาดูทำความเข้าใจกับมันนะให้รู้พฤติกรรมของมันว่าเป็นยังไงนะครับเวลาที่จังหวะที่เราเข้านะบางทีแบบบางครั้งเวลาที่เราแบบเติมเงินเข้าไปนะบางทีแบบไพ่มันก็เดินไม่ได้สวยเลยถูกไหมครับแต่ว่าอะไรครับแต่ว่า เป็นไงครับจังหวะที่เราเล่นเด้อจังหวะที่เราไม่เติมเงินนี่โอ้โหไพ่เดินดีมากเลยลักษณะนี้ครับผมถึงบอกไงว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะครับแต่ว่าอะไรครับพอเราเข้าใจสถิติแล้วนะครับต่อให้โต๊ะนี้เดินไม่ดีเราก็ไปดูโต๊ะอื่นนะโต๊ะที่มันเดินสวยๆนะครับเราเข้าใจนะครับเราก็สามารถจะเลือกเล่นโต๊ะนั้นได้แค่นั้นเองครับไม่มีอะไรมากถูกต้องไหมครับอันนี้ก็พยายามอยากให้ทุกคนเข้ามาทำความเข้าใจสถิตินะดูสถิติกันเยอะๆนะครับไม่อยากให้ห่วงเล่นมากเกินไปนะครับมีเป้าหมายของตัวเองที่มันชัดเจนว่าเฮ้ยวันนี้เราต้องการเท่าไหร่นะครับมีทุนเท่าไหร่นะครับการเล่นของเราคืออยากให้ทุกคนได้เงินทุกๆวันจะสามร้อยจะห้าร้อยจะ หนึ่งพัน แล้วแต่ครับแต่เราสามารถมีรายได้เข้ามาให้กับครอบครัวเราทุกๆวันใช่ไหมครับมันง่ายกว่าการที่คุณมาทุ่มเทกับมันโอ้โหตั้งใจเอาเป็นเอาตายกับมันสุดท้ายเป็นไงครับมันไม่มาไงพอสุดท้ายมันไม่มาเป็นไงครับหัวร้อนหัวร้อนตามมันไปอีกนะครับคนที่หมดเยอะก็มีนะครับแต่คนที่เล่นได้เขาก็เล่นแบบฉลาดนะครับผมบอกว่าถ้าเล่นได้เราก็อย่าโลภแค่นั้นเองถูกต้องไหมครับ ธรรมชาติของมันคือเล่นได้แล้วอย่าโลภแค่นั้นเองนะอ่ะเห็นไหมครับถ้าเห็นสถิตินะตอนนี้คือเดินไงครับอ่ะมันเดินสลับเห็นไหมครับว่าเมื่อกี้เรา มัวแต่คุยกันนะครับเหมือนที่ผมบอกครับมัวแต่คุยกันเห็นไหมครับพอสถิติเราไม่รู้หรอกว่ามันหลังหลังมาปุ๊บมันเป็นไงครับวันนี้เริ่มชัดเจนละเห็นแล้วครับว่าน้ำเงินแดงน้ำเงินรอบนี้ครับผมจิ้มแดงไปนะครับลองดูครับว่ารอบนี้ครับมันจะมาแดงให้ผมหรือเปล่าเห็นไหมครับบางทีแบบเราเอ้ยสถิติไพ่เดินอยู่ดีๆน้ำเงินเดินอยู่ดีทำไมมันเปลี่ยนไปนะครับคือเราตอบไม่ได้ถูกต้องไหมครับแต่เราพยายามเล่นตามมันแค่นั้นเองครับอย่าไปสวนทางมันแค่นั้นเองคือธรรมชาติของไพ่นะมาไหมครับไม่มาเห็นไหมครับมันไม่มาเลยเห็นไหมครับบางทีเราคิดว่าเฮ้ยสลับแน่ๆเลยครับมันยังไม่มาเลยถูกต้องไหมครับนี่คือธรรมชาติของไพ่นะไม่มีอะไรที่มันแน่นอนแต่ว่าสุดท้ายแล้วแล้วแต่ครับถ้าเราเข้าใจมันคือยังไงต่อให้มันเดินไปยังไงก็แล้วแต่ครับยังไงไพ่มันก็ต้องเดินตามกันมาให้เราเห็นแน่นอนอันนี้คือธรรมชาติของมันเห็นไหมครับต่อให้มันเดินสลับกันไปสักระยะหนึ่งครับเราไม่มั่นใจเราก็หยุดรอพอมันเริ่มเดินตามกันปุ๊บเดี๋ยวเราเข้ามาเล่นในช่วงจังหวะที่มันเดินตามกันแค่นั้นเอง โอเคเนาะนะครับอ่าลองดูครับอีกสักหนึ่งไม้นะครับลองดูอีกสักหนึ่งรอบนะครับลองดูครับรอบนี้ผมแทงไปที่น้ำเงินครับลองดูครับว่ารอบนี้ครับผมจะได้คืนมาหรือเปล่านะครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนะครับในเรื่องของการทำความเข้าใจสถิตินะจะได้มองเห็นภาพจะได้เข้าใจมากขึ้นว่าจังหวะของไพ่มันมาแบบไหนนะครับเราสมควรจะเล่นอะไรเห็นไหมครับก็ได้มาอีกนะครับ สามพันห้าร้อย นะครับไอ้ที่เสียไปก็ได้คืนมานะครับถึงบอกว่าถ้าวันนี้คุณกล้าเล่นอ่ะคุณได้อยู่แล้วแต่ถ้าคุณไม่กล้าที่จะเล่นกับมันนะครับคุณไม่กล้าที่ทำความทำความเข้าใจกับมันคุณห่วงแต่เล่นโลภมากเกินไปครับมันทำให้เราแบบฟุ้งซ่านนะแทนที่เราจะมีสตินะรู้ว่าช่วงไหนน่าเล่นช่วงไหนไม่น่าเล่นนะครับไม่ใช่เข้าไปเจอเหตุการณ์แบบไพ่เดินไม่สวยแต่ก็ยังฝืนที่จะเล่นต่อแบบนั้นโอเคนะครับก็ฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้นะครับเดี๋ยวเจอกันสำหรับคลิปใหม่โอเคนะครับผมครับสวัสดีครับบ๊ายบายขอบคุณครับ